วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
แม้ข่าวคราวจะเงียบไปในเรื่องของการปรับครม.แต่ไม่ได้หมายความว่าเรื่องนี้จะไม่ดำเนินการต่อเพราะว่าแรงแค้นของทักษิณที่มีต่อพรรคชาติไทยพัฒนาของป๋าเติ้งบรรหารศิลปอาชาที่ทำให้น้ำท่วมเครดิตยิ่งลักษณ์ต่ำลงจนประชาชนรับกันไม่ไหวไม่เพียงเท่านั้นธีระวงศ์สมุทรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรยังออกมายอมรับว่าตัวเองเป็นคนสั่งกักเก็บน้ำไว้ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยและเครือข่ายคนแสดงพยายามที่จะโยนความผิดให้พรรคประชาธิปัตย์และบรรดาอำมาตย์งานนี้หลังปีใหม่ก็น่าจะได้เห็นว่าทักษิณจะจัดการกับพรรคชาติไทยพัฒนาหรือไม่และสำหรับเสียงที่ขาดหายไปน่าจะเป็นส่วนของพรรคภูมิใจไทยในซีกของสมศักดิ์เทพสุทินและสรอรรถ กลิ่นประทุมต้องจับตาเลยครับงานนี้ทักษิณได้หลายเด้งทั้งการปรับครม.เข้าที่ทางรวมทั้งการแก้แค้นบรรหารและเนวินนิยานชื่นฤทัยในธรรมรายงานครับ